ครับ กราบเรียนพี่น้องชาวลำปาง กราบเรียนพี่น้อง แฟนคลับไทยวอย แล้วก็ กราบเรียนผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนักการเมืองแล้วก็รัฐบาลแล้วก็ทุกท่านที่ติดตาม การเคลื่อนไหวของกลุ่มพวกเรา กลุ่มพวกเราจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ อาจจะเรียกว่า เป็นเราติดตามปัญหาพลังงานมาเกือบห้าปี เรากล้าพูดได้เลยว่าหลายคนสงสัยว่าเราไปรับทุนใครมาเคลื่อนไหวเรื่องเหล่านี้ทำไมต้องมาติดตามปัญหาพลังงาน เราทนไม่ได้ที่เห็นพี่น้องไทยถูกเอารัดเปรียบ ทนไม่ได้ที่เห็นราคาน้ำมันไทยที่แพงเกินจริง เราก็เลยหันมาศึกษาเนี่ยภาคประชาชนคนหนึ่ง สำหรับผมเองนั้นจริงๆแล้วผมเป็นที่ปรึกษาในอนุกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภา นะฮะแล้วก็ได้ศึกษาปัญหาพลังงานมา สองสาม ปีในฐานะที่ปรึกษาอนุ แต่ศึกษาในฐานะประชาชนเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปี แล้วก็ที่ผมเรียกตัวเองว่าอาจารย์วินัยสีขี้เถ้านั้นมันมีที่มา มันมีที่มาคือสีขี้เถ้านั้นมันเป็นแม่สี ขอยืนนั่งแล้วมันไม่ถนัดพูดไม่ออก สีขี้เถ้าเนี่ยมันเป็นแม่สีของทุกสี สีแดงก็ตามสีเหลืองก็ตามหลากสีก็ตามเมื่อโยนเข้ากองไฟแล้ว มันจะออกมาเป็นสีขี้เถ้าหมดเลย เพราะสีขี้เถ้าของผมความหมายคือผมไม่เอาความแตกแยก ผมไม่ยินดีเลยที่เห็นพี่น้องไทยแตกแยกเป็นเหลืองและแดง แดงก็โทษเหลือง ล่วงเกินด่าว่าผู้ใหญ่บางคน เหลืองก็โทษแดงด่าว่าผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่ง ผมไม่ยินดีเลยเห็นพี่น้องไทยทะเลาะเบาะแว้งกันเองแล้วแตกแยกเป็นสีเหลืองสีแดง กลุ่มของเราไม่มีสีไม่มีกลิ่น มีแต่รสชาติของความรักชาติ เรารักและเคารพเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ และเราก็ยึดมั่นในระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตย เราถือว่าประโยชน์ อันใดของประเทศชาติที่ถูกล่วงเกินหรือถูกปล้นไปเราจะดึงกลับมาเป็นของประชาชน ผมไปพูดที่ไหนก็ตาม ขอเชิญทุกสีทุกกลิ่น มาฟัง เพราะอะไรไหม เรื่องของพลังงานนั้นไม่ว่าเหลืองหรือแดง แพงทั้งคู่ ถ้ามันเข้าปั๊มไหนน้ำมันแก๊สที่ไหนไม่มีแบ่งสีมันแพงทั้งนั้น เขากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว ไม่มีเลือกเว้นเพราะฉะนั้นเรื่องของพลังงานเราอยากให้เป็นวาระแห่งชาติไม่มีการให้แบ่งแยกสีหรือกลิ่นและเราก็ไม่เคยคิดจะล้มรัฐบาลหรือล่วงเกินรัฐบาลเพราะเราพูดเรื่องพลังงานมาเนี่ยเราเคยเข้าไปพบ ผู้ใหญ่บางคนที่ใกล้ชิดกระทรวงพลังงานมาแล้ว และไปในฐานะนักวิชาการเชิงบวก ไม่เคยคิดต่อต้านหรือจัดม็อบไปเพื่อให้ข้อมูลสองครั้ง แล้วเขาก็รับฟังแล้วก็ยังเงียบอยู่เพราะเราจึงไม่มีเจตนาจะล่วงเกิน และที่ผมตั้งฉายาผมว่าอาจารย์วินัยศรีกระเท่านั้นมันมีที่มา คุณใช่ไหมในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาในขณะที่คนไทยทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันเอง ท่านใช่ไหมว่าที่นาแถวสุพรรณบุรี ซาอุมาไล่ซื้อ ที่ชายหาดแถวพัทยาภูเก็ต มาเฟียรัสเซียไล่ซื้อ ที่สวนยางภาคใต้ คนมาเลเซียกว้านซื้อ น้ำมันในทะเล เชฟรอนไล่ฮุบ แต่พี่น้องไทยแบ่งเป็นเหลืองแดงตีกันเองจับคู่ตีกันเองแล้วถามว่าต่อไปเราจะเหลืออะไร วันนี้เราอยากเห็นวาระพลังงานเป็นวาระแห่งชาติ ที่คนไทยจับมือกัน สมานฉันท์ ทวงผลประโยชน์ของพลังงานกลับคืนมาเป็นของประชาชน และเราไม่ต้องการเป็นนักวิชาการเชิงลบ หรือนักวิชาการ say no รัฐบาลว่าอะไรกู no ลูกเดียว หรือ no action talk only แต่เราจะเสนอสิ่งที่เป็นไปได้กับรัฐบาลและเราจับกลุ่มการศึกษาเรื่องนี้มาเรากล้ายืนยันด้วยใจบริสุทธิ์และทุกคนเนี่ย มันเหนือกว่ากีฬาสี พวกเรากำลังเล่นกีฬาทีมชาติ เราจะเห็นว่าเวทีทุกเวทีเขาจะแบ่งแยกเวทีเหลือง เหลืองไปฟังเวทีแดงแดงไปฟังแต่ของเราไม่มีพวกเราเลิกเล่นกีฬาสีนานแล้วเพราะอายุเราสี่สิบ ห้าสิบเราต้องการเล่นกีฬาทีมชาติ มันสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นที่มาของกลุ่มของพวกเราที่จะศึกษาเรื่องปัญหาพลังงานและเราก็พร้อมที่จะพูดทุกเวที เวทีเสื้อเหลืองเราก็ไม่พูด เวทีเสื้อแดงเราก็ไม่พูด และเราก็ไม่เคยพาดพิงทางการเมือง และเราขอร้องใครก็ตามที่ศึกษาปัญหาเรื่องพลังงานอย่าโทษผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ฝั่งเหลืองก็อย่าไปโทษคนบ้านไกล ฝั่งแดงก็อย่าไปโทษผู้ใหญ่ของบ้านเมือง เพราะไอ้ตัวแสบจริงๆคือผู้จัดการมรดกคือปตท.กับข้าราชการบางคนของกระทรวงพลังงานมันตรงนี้เราขอร้องนะฮะเราอย่าไปพาดพิงถึงและหลายคนได้ข้อมูลมาผิดๆเอาข้อมูลผิดๆมาเผยแพร่ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กกล่าวหาผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็มีกล่าวหาผู้ใหญ่ของอีกฝั่งก็มีอันนั้นมีแต่จะทำสร้างความแตกแยกให้กับสังคมเราขอร้องอย่ากระทำนะฮะแล้วสำหรับเรื่องปัญหาพลังงานนั้นผมอยากให้เป็นวาระแห่งชาติจริงๆและเป็นการรวมพลของคนไทยทุกคนที่รักชาติ เลิกเล่นกีฬาสีแต่มาเล่นกีฬาชาติกีฬาทีมชาติร่วมกันแล้วก็เรายังมีวิทยากรหลักๆนะวันนี้ท่านจะมีท่านหม่อมหลวงกรกับคุณสวิทย์เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังถึงปัญหาพลังงานไทยว่าเรามีอย่างไรนะฮะเดี๋ยวก็ขอจะ เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งฮะ คงเอายังขาดไม่ ผมเองเนี่ยท่านเชื่อไหมว่าทุกครั้งที่ผมไปพูดเรื่องพลังงานในเวทีเสื้อเหลือง เขาก็จะถามโยงไปอัดไปที่รัฐบาล พอผมไปพูดเรื่องพลังงานในเวทีเสื้อแดงเขาก็จะถามโยงไปหาผู้ใหญ่อีกฝั่งบ้านเมือง จริงๆเนี่ยผมขอสมมติเนี่ยนะ ปัญหาพลังงานเนี่ยมันคล้ายๆกับปัญหากระทรวงสาธารณสุข ท่านใช่ไหมในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ผมสมมตินะสมมตินะอย่าไปโทษว่าเขาคอร์รัปชันนะ คนในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย บางทีเนี่ยเรื่องของธุรกิจที่ผลประโยชน์ในกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะมีอยู่คนอยู่สองกลุ่ม สหกรณ์ครู กับครุสภา ท่านใช่ไหมว่าสหกรณ์ครูกับครุสภาเนี่ยบางทีรวยกับรัฐมนตรี รวยกับปลัดกระทรวงอีก แต่คนไปโทษหาว่าปลัดกระทรวงผิด หาว่ารัฐมนตรีผิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้จัดการมรดกจริงๆของกระทรวงศึกษาธิการคือครุสภา กับสหกรณ์ครูเช่นเดียวกับปัญหาพลังงานไทย ปัญหาพลังงานไทยนั้นจริงๆมันมัน มันผิดมาตั้งแต่เริ่มแปรรูป เพราะในอดีตนั้นมันเป็นรัฐวิสาหกิจ การดำเนินการต่างๆไม่เน้นแสวงหาผลกำไร เขาก็ทำทุกอย่าง โดยยึดถือผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลักเพราะเป็นรัฐวิสาหกิจ แต่พอเริ่มแปรรูปมันมีธุรกิจเข้ามาปะปนมันก็เริ่มกลายเป็นธุรกิจที่แสวงหาผลกำไร เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำหน้าที่หลักในการดูแลผลประโยชน์คือ บริษัทมหาชนที่ทำกำไร เมื่อทำไปทำมามันติดลมมันติดพัน มันก็มากมากทำมากขึ้นมากขึ้นแล้วคนก็ไปโทษผู้ถือหุ้นที่อยู่เบื้องหลังจริงๆแล้วเนี่ยคนถือหุ้นที่อยู่เบื้องหลังของกระทรวงของบริษัทปตทนั้นผมเชื่อว่าเขาได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาพอใจแล้ว ไม่มีใครหรอกเข้ามาบงการราคาน้ำมันต้องเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นแต่ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากผู้จัดการมรดก เพราะว่ากลุ่มข้าราชการประจำหรือกลุ่มผู้ค้าพลังงานนั้นเขาหมกมุ่นผูกพันกันมาเป็นสิบปี แต่เจ้ากระทรวงนั้นมาเพียงแค่สามเดือนหกเดือนแล้วก็ไปสามเดือนหกเดือนแล้วก็ไปแล้วก็ตามเขาไม่ทัน เราเคยพูดเสมอว่าปัญหาพลังงานนั้นเราไม่อยากโทษนักการเมือง และเราก็ไม่อยากโทษผู้ใหญ่ของบ้านเมืองหรือใครก็ตามที่ถือหุ้นอยู่ เพราะคนถือหุ้นนั้นน่ะไม่มีโอกาสหรอกมาดูแลหรือมาดูแลบัญชีหรือมาดูแลต้นทุนผลิตหรือต้นทุนการขาย แต่ต้นทุนผลิตหรือการค้าการขายมันอยู่ที่บริการ การส่งออกนำเข้าหรือปริมาณการขุดเจาะทั้งหลายเหล่านั้น มันไม่ได้อยู่ที่ในมือของผู้ถือหุ้น แต่มันอยู่ในมือของผู้จัดการมรดกทั้งนั้นเลย เหมือนกับเจ้ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ย มีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการคนไหนไหมมากำหนดราคาดินสอสมุดที่ครุสภาซื้อขายไม่มี แต่คนกำหนดราคาคือครุสภา มีรัฐมนตรีกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการคนไหนไหมมากำหนดว่าโอ้ยปันหุ้น สหกรณ์ครูต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ไม่มี แต่คนที่ตัดสินปันหุ้นแต่ละปีแต่ละปีคือ คณะกรรมการสหกรณ์ทั้งนั้นเลย แต่ทุกวันนี้กลุ่มคนไม่เข้าใจก็ไปโทษ ผู้ถือหุ้นไปโทษผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไปโทษนักการเมืองอีกซีกหนึ่งนี่คือปัญหาและเราก็เห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เป็นธรรมแล้วท่านเหล่านั้นไม่มีโอกาสมาชี้แจงไม่มีโอกาสมาแก้ตัวแล้วพวกท่านก็เข้าใจผิด แล้วก็สร้างความแตกแยกในสังคม กลุ่มของพวกเราจึงยืนยันเลยครับขอร้องอย่าอย่า อย่าโยนความผิดไปถึงผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะและขอร้องอย่าพาดพิง เรายืนยันว่าหลังจากที่เราศึกษาเรื่องนี้มาประมาณห้าปีเนี่ย ตัวแสบจริงๆคือผู้จัดการมรดก คือกระทรวงพลังงานและ ข้าราชการบางคนหรือกลุ่มผู้ค้าน้ำมันนะฮะ พวกเราเนี่ยมีกูรูผู้รู้จริงเรื่องพลังงานอยู่ท่านหนึ่งซึ่งจะมาให้ความรู้กับท่านวันนี้คือหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ แล้วท่านเองเนี่ยถ้าท่านถ้าท่านติดตามคลิปหรือว่าการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหม่อมหลวงกรแล้วจะรู้ว่า หม่อมหลวงกร ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น มีแต่รสชาติของความรักชาติและความจงรักภักดี แล้วขอให้ท่านมั่นใจว่าเวทีตรงนี้ไม่มีการเมืองแอบแฝง แล้วก็ขอให้ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองจงเข้าใจ รัฐบาลเองเนี่ยอาจจะเป็นกังวลว่าพวกเรามาต่อต้านรัฐบาลหรือล้มรัฐบาลไม่ใช่ ปัญหาพลังงานนั้นมันสะสมหมักหมมมากว่าผมว่ามากกว่า ยี่สิบ ปีหรือ สามสิบ ปี ตั้งแต่สัมปทานครั้งแรกในอ่าวไทยผมจำได้ว่าสัมปทานครั้งแรกในอ่าวไทย สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั้น เมืองไทยโชติช่วงชัชวาลแล้ว แต่ปรากฏว่าคนไทยก็ยากจนอยู่ เราพบน้ำมันที่ลานกระบือในปีถัดมาเมืองไทยโชติช่วงชัชวาลแล้วแต่คนไทยก็ยังจนอยู่ ผมจำได้ว่าสามสิบกว่าปีพลังงานไทยเนี่ยคนไทยก็จนเหมือนเดิม ไม่ใช่ความผิดของพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลยุคปัจจุบัน มันสะสมมาตั้งแต่มีพรบปิโตรเลียมปีหนึ่งสี่ แล้วมันก็ผิดมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันมันเราจึงไม่ใช่ เราจึงไม่อยากให้พระท่านทั้งหลายมาโยนความผิดให้พระท่านนายกยิ่งลักษณ์ ไม่ว่าจะเรื่องของโครงสร้างค่าภาคหลวงที่ไม่เป็นธรรม หรือโครงสร้างราคาพลังงานที่ไม่เป็นธรรม ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่แก้ได้และพวกเราเนี่ยต้องการเป็นนักวิชาการเชิงบวก ไปพูดที่ไหนเราก็ยืนยันเสมอว่าเราไม่ได้กล่าวหาใครแต่เราอยากจะทำหาคนทำสิ่งที่ถูกต้อง และเราพยายามเสมอนะฮะเขียน paper เสนอแล้วก็พยายามชี้แจง เราไม่เคยจัดม็อบ แต่เราเดินสายให้ความรู้แก่ภาคประชาชน เราหวังอย่างเดียวว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า คนไทยลูกหลานไทยจะได้ผลประโยชน์ตอบแทนจากทรัพย์ในดินสินในน้ำของเขา เราสลดสังเวชใจที่ไปเที่ยวพัทยาและภูเก็ตเนี่ย เห็นคนไทย นะฮะผู้หญิงไทยต้องไปยืนขายตัวให้ฝรั่ง เราสลดสังเวชใจที่ หน้ามหาลัยมีร้านขายเหล้าขายเบียร์มีนักเรียนนักศึกษาของเราหน้าตาสวยงามนุ่งน้อยห่มน้อยยืนเชียร์เบียร์ขายเบียร์ เราสลดสังเวชจริงๆประเทศบรูไนซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาไม่มีประชาธิปไตยแต่ประชาชนเขาไม่อดอยากหิวโหย เขาได้ส่วนแบ่งจากน้ำมันไปหล่อเลี้ยงประชาชน เขาได้ส่วนแบ่งจากน้ำมันไปเรียนฟรีรักษาพยาบาลฟรีทั่วโลก แต่ พี่น้องไทยโหยหาประชาธิปไตย ทะเลาะกันเรื่องประชาธิปไตย ทะเลาะกันเรื่องรัฐธรรมนูญแต่ท้องหิว ไม่เคยมีใครมาดูแลปากท้องของตัวเองเลย ทุกคนพูดแต่ความชอบธรรมทางการเมือง ไม่เคยมีใครพูดถึงความชอบธรรมทางเศรษฐกิจเลย ทุกคนโหยหาแต่ประชาธิปไตยบนแผ่นกระดาษ ประชาธิปไตยในรัฐสภา แต่ไม่เคยมีใครพูดถึงประชาธิปไตยในปากท้องของตัวเอง ทุกคนก็ไปถือหางนักการเมือง ตีกันเองแบ่งเป็นเหลืองแบ่งกันแดงนี่คือปัญหาของสังคมไทยกลุ่มของพวกเราเนี่ยไม่สนใจการเมือง เราสนใจแต่ปากท้อง เราอยากได้ความชอบธรรมทางเศรษฐกิจมาสู่พี่น้องไทย เราอยากเห็นผลประโยชน์พลังงานไทย ที่ชอบธรรมเอามาหล่อเลี้ยงรัฐสวัสดิการ เราเชื่อว่าทรัพยากรของไทยที่มีอยู่ใต้ดินหรือในน้ำนั้น มันน่าจะมากพอที่จะหล่อเลี้ยงประชาชนทั้งประเทศ ถ้ามีการเปิดเผยและตรวจสอบอย่างโปร่งใส เรารู้สึกเสียดายและเสียใจ ในอดีต คนไทยถูกสอนมาว่าเรามีป่าไม้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ แต่พอผมโตเป็นหนุ่มมันเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมัยเราเป็นเด็ก เราเรียนภูมิศาสตร์นะฮะ ประเทศไทยมีแร่ดีบุกอันดับหนึ่ง แต่ตอนนี้แร่ดีบุกหมดคนไทยก็จนอยู่ แต่วันนี้ เราศึกษาข้อมูลเรื่องพลังงานเราพบว่าพลังงานไทยมีไม่แพ้ใคร แต่ทำไมคนไทยจนอยู่นี่คือปัญหา และนอกเหนือจากเรื่องพลังงานแล้วเรายังสนใจอีกหนึ่งเรื่องแต่ยังเว้นวรรคไปก่อนเพราะกำลังมือเราไม่พอ แร่ทองคำที่พิจิตร มีคนยืนยันว่าแร่ทองคำที่พิจิตรปีปีหนึ่งหลายแสนล้าน แต่รัฐบาลได้ภาคหลวงไม่กี่ไม่กี่พันล้านไม่กี่หมื่นล้านอันนั้นเราก็เสียดาย เราหวังว่า สิ่งที่เรามาวันนี้เรามาบอกความจริงให้พี่น้อง คนลำปางได้รับทราบและเข้าใจและก็หันมาสนใจประชาธิปไตยบนปากท้องและอยากเห็นจุดเริ่มต้นของสังคมไทยเป็นแห่งแรกที่พี่น้องทั้งเหลืองและแดงจับมือกันสามัคคีกันนะฮะแล้วก็มาร่วมกระทวงพลังงานคืนเดี๋ยวขอพบกับมโนกต่อ
ครับขอบคุณครับตบมือให้อาจารย์วินัยศรีขี้เถ้าครับ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้น